ดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับนกแก้ว ชาแนล อีกวันหนึ่งนะคะ ทุกคนนกแก้วจะพามาอัปเดตราคากล้วยปีหกห้านะคะ ทุกคนปีที่แล้วกล้วยแพงมากเลยนะคะ ปีนี้กล้วยจะราคาเท่าไหร่เรามาดูราคากันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกล้วยน้ำว้าทั้งหมดนะคะ อยู่ที่โดมซอยสี่นะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ อืมนะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามันจะราคาเท่าไหร่แต่ละเครือแต่ละหวีนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า กล้วยราคาถูกมากเลยนะคะ ทุกคนตามนกแก้วเลยค่ะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะเจ๊
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
อันนี้หวีละยี่สิบห้าบาทนะคะอืมอันนี้ก็คือกล้วยมาจากไหนคะ
กำแพงค่ะ
อันนี้ก็คือกล้วยมาจากกำแพงเพชรนะคะ กล้วยกำแพงนี่ค่ะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ทุกคนก็คือจะไม่มีเม็ดเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็เนื้อเหลือง นะคะ
รสชาติหวานหอม
รสชาติหวานนะคะ เหมาะที่จะนำไปเป็น กล้วยปิ้งนะคะ หรือว่า กล้วยทำกล้วยบดชีนะคะทำขนมนะคะ เพราะว่าไส้เขาจะสวยนะคะ ทุกคนอ่าตามนกแก้วไปดูแต่ละร้านละร้านได้เลยนะคะ อัปเดตกล้วยปีหกห้านะคะ ปีนี้รู้สึกว่ากล้วยจะถูกนะคะ เออไปตามนกแก้วไปได้เลยค่ะนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะทุกคนหวีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่กล้วยนะคะเออกล้วยนี่ก็มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ก็จะมีกล้วยหักมุก มีกล้วยเออหลายๆอย่างนะคะโอ้ยหวีนี้ค่ะทุกคน นับลูกสิเนี่ยมีเก้าหวีนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน สองสี่หกแปดสิบนะคะ โอ้ไม่ได้เก้านะ นี่ นะคะ ทุกคนนี่ สองสี่หก แปดสิบเหมือนหมดเลยนะคะ ทุกคนสิบหมดเลยนะคะอุ้ยกล้วยหวีนี้ค่ะ ทุกคนสวยมาก นี่นี่ค่ะกล้วยหวีนี้สวยค่ะ ทุกคน โอ้โห อัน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 นี้หวี มาสะดุดตาหวีกล้วยนะคะว่าใหญ่มากนะคะ ทุกคนป๊าดอีโดอันนี้ประมาณกี่ลูกคะต่อหวี
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบลูกนะป๊าดค่ะทุกคน ยี่สิบลูกต่อหวี อันนี้ก็คือกล้วยน้ำว้าธรรมดาเราใช่ไหมไม่ใช่กล้วยพันธุ์พระเทพนะ
ใช่ใช่กล้วยน้ำว้าขาวพันธุ์อ่ามะลิอ่องนี่แหละค่ะ
อันนี้พันธุ์มะลิอ่องนะคะหูทุกคนหวีใหญ่มาก ต้องใช้คำว่าหวีใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนโอ้โหปล่อยแม่
ใครสนใจหน่อติดต่อติดต่อได้นะ
อันนี้ก็คือ
สนใจหน่อติดต่อได้ค่ะ
สนใจหน่อติดต่อได้ด้วยนะคะ
ใจหน่อ
ทุกคนมีหน่อขายใช่ไหมคะ
ได้ครับ
เออขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
พูดเลยพี่
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าห้าสี่ศูนย์ ร้านพิเชษอท
อีกรอบหนึ่งค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าห้าสี่ศูนย์ร้านพิเชษอทครับ
ร้านพี่เกตนอท
อท
อทอนะคะ มาได้นะคะ ทุกคนที่ร้านนี้นะคะโหสุดยอดไปเลยค่ะ กล้วยค่ะ กล้วยกล้วยนะคะโห กล้วยมาจากไหนคะลูกใหญ่ๆอย่างนี้
กล้วยเหนือครับกล้วยเหนือ
อันนี้คือกล้วยเหนือเนาะ
ครับผม
โอ้ยหวีใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนที่นี่เขาเขาเขาจำหน่ายหน่อพันธุ์ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อเฉพาะขายกล้วยอย่างเดียวนะคะ เอ่อจำหน่ายหน่อพันธุ์ด้วยนะคะ ทุกคนสอบถามราคาได้นะคะ ที่นี่นะคะโอ้สุดยอดไปเลยนะคะ เบอร์โทร เดี๋ยวนกแก้วขึ้นให้อีกทีนึงนะคะ ว่าจะยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเอาเองนะคะ อืมสุดยอดไปเลยจ้า โอ้ยใหญ่มาก
ครับเบอร์โทร
นกแก้วมาสะดุดตาอีกร้านหนึ่งค่ะ ทุกคนกล้วยสวยมาก อันนี้กล้วยมาจากที่ไหนคะ
นครสวรรค์ครับ
อันนี้คือกล้วยนครสวรรค์ อัน อันนี้อันนี้ยกเครือให้ดูหน่อยได้ไหมคะ พ่อขายยกเครือให้ให้ให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้มันเป็นกล้วยน้ำว้าหรือว่ากล้วยพันธุ์ของพระเทพ
เมื่อวันประเทศ
เออนกแก้วก็ว่าแล้ว อันนี้ <laughs> อ่ะยกยกยกขึ้นโชว์หน่อยค่ะ ยกยกไม่ไม่พี่นั่นเลยยกยกขึ้นเลย ยกโชว์เลยค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนนกแก้วจะบอกให้นะคะว่า อันนี้คือกล้วยพันธุ์ของพระเทพนะคะ ทุกคนลูกเขาจะใหญ่นะคะ เอ่อชื่อกล้วยมันว่าพันธุ์อะไรคะ หรือว่าพันธุ์พระเทพเลย
เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะพี่
อันนี้คือพันธุ์ของพระเทพเลยนะคะ ทุกคนนี่ สวยมากเลยค่ะ ทุกคนลูกใหญ่มาก โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ ทุกคน มันมีกี่ลูกนี่สองสี่หกแปด สิบอุ้ย สิบลูกอีกแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นเก้าลูกนะคะ ถ้าเก้าลูกนี่จะบอกผู้ค้าเอาไปบูชา <laughs> นะคะ ทุกคนดูสิสวยมากเลยค่ะ ทุกคนกล้วยเครือนี้นะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือกล้วยพันธุ์ของพระเทพนะคะ ลูกเขาจะใหญ่นะคะน่ากินนะคะไร้เมล็ดนะคะ อืม กล้วยร้านนี้ก็สวยอยู่นะคะ ทุกคนไป ตามนกแก้วไปอีกด้วยนี่ มาเป็นกองเลยนะคะ อันนี้กองนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้พูดยาก มันมีหลายไซส์หลายโทนมี
อ๋อมันมีหลายราคาโอเคค่ะ
มันมีสองราคาข้างหน้าข้างหลังไม่มี
ไอ อ๋อมันเป็นกล้วยนะคะ
เขาจะต่อลงต่อขึ้นนะพี่
แล้วแต่ผู้ซื้อใช่ไหมคะโอเคค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้มันก็แพงมากไม่ได้
ใช่ นะคะโอ้ยดูสิคะทุกคนหวีกล้วยค่ะนี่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 ดูดูดู อันนี้คือหวีกล้วยนะคะ นี่คือสุกแล้วนะคะโอ้โหนี่ค่ะ ป๊าดโถ นี่นะคะครูทุกคนดูลูกกล้วยสิคะป๊าดสวยมากเลย นี่ค่ะทุกคน โอ้โหยังสวย นี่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 เดี๋ยวก่อนนะสองสี่หก แปดสิบสิบลูกอีกแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โหสวยมากเลยนะคะกล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วย นะคะ นี่ หวีสวยค่ะ ทุกคน ใหญ่มาก นี่ นะคะไปตามนกแก้วดูกล้วยกันค่ะวันนี้ แต่ละร้านนะคะไป นี่อันนี้กล้วยมาจากไหนคะ อันนี้เหนือ อันนี้กล้วยเหนือนะคะทุกคนมีเม็ดไหมคะ อันนี้ไม่มีนะคะ ทุกคนคะนี่กล้วยเพิ่งลงจากรถเลยนะคะทุกคนสวยมาก ป๊าดพี่โถกล้วยนะคะกล้วยกล้วย วันนี้นกแก้วพามาดูกล้วยกล้วยนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะนี่ นี่นะคะดูเครือของเขาซะก่อนนะคะนี่ก็คือเครือกล้วยนะคะนี่ สุดยอดไปเลยนะคะนี่ อันนี้คือกล้วยนะคะนี่ โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ถ้าขายเป็น หวีเท่าไหร่คะ
ขายเป็นหวีขายเป็นหวีค่ะยก
ยกเครือ
คือต้องเอาทั้งเครือ
อ่ะ
เป็นหวีค่ะตัดออกให้
หวีกี่บาทคะ
สามห้าค่ะใหญ่สามห้า
สามสิบ ใหญ่สามห้าแล้วแต่ราคากล้วยเออ
แล้วแต่แล้วแต่ไซส์ค่ะ
เออแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ใส่กล้วย
สามห้าสามสิบ
สามห้าสามสิบยี่สิบสิบห้าก็ว่ากันไปเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ใหญ่สุดจัมโบ้สามห้า
ใหญ่สุดก็คือจัมโบ้สามสิบห้าบาทเนาะโอเคค่ะอ่าขอบคุณมากนะคะ นี่นะคะนี่ก็คือเป็นราคากล้วยวันนี้นะคะทุกคนกำลังลงจากรถนะคะเดี๋ยวนกแก้วจะพาเดินดูนะคะวันนี้กล้วยมาเยอะมากเลยนะคะทุกคนไปตามนกแก้วได้เลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนดูสิคะกล้วยนะคะนี่หูมาสะดุดตากล้วยค่ะทุกคน นกแก้วเลยทำคลิปให้ดูซะเลยนะคะอืม อันนี้ก็คือกล้วยจริงๆเป็นจังนะคะทุกคนดูดิ นี่ นี่คือดงกล้วยทั้งหมดเลยนะคะล็อกสี่นะคะกล้วยน้ำว้านะคะทุกคนตลาดไทยค่ะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้กล้วยนะคะกล้วยกล้วย ของปีหกห้านะคะกล้วยราคากล้วยปีหกห้านะคะทุกคนนกแก้วพามาดูกล้วยนะคะวันนี้สวยมากเลยนะคะเพิ่งลงจากรถนะคะ นี่แต่ละแต่ละร้านนะคะทุกคนแล้วกล้วยเข้าเยอะมากเยอะจริงๆค่ะ ดูสิคะเนี่ย นี่ค่ะมีแต่กล้วยทั้งนั้นเลยค่ะมายาวมาเลยนะคะทุกคนดูสิคะนี่ นี่ นี่ฝั่งนี้ก็กล้วยนะคะซ้ายมือก็กล้วยขวามือก็กล้วยนะคะทุกคนร้านกล้วยจริงๆนะคะร้านตาไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ สวยค่ะ สวยสวย นะคะนี่สวยงามมากเลยสวยจริงๆเลยค่ะ อันนี้อันนี้ฮะ
ห้าบาท
อันนี้นกแก้วก็ จบไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะช่องนกแก้ว ชาแนลนะคะขอบคุณค่ะทุกการติดตามทุกการรับชมนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะคลิปนี้ bye bye นะคะสวัสดีค่ะ กล้วยกล้วยค่ะกล้วยกล้วย